I don't smoke any is I with you.
อาดัมอาดัม smoke ลา แนวลามี you
ฉันยองฉันชาใจช่วยมีเจ้าของแล้วไม่ให้ใครจีบไม่ให้มีแฟนไม่มันคงแย่ ช่วยให้ฉันมองไปตลอด like this อ๋ออยู่คนเดียวดีจะตาย
สวัสดีค่ะลุงค่ะ
สวัสดีค่ะวีวอลเลอร์นะคะ คนเดิมจ้า
ชื่อเมวี คราวนี้เราก็คุณเมย์คราวนี้ก็เมวี แม่ตั้งชื่อว่าอะไรนะ
เมทาวี
สวัสดีจ้า น้องแม็กจ้า น้องแม็กกี้
เดี๋ยวนี้เขามาสายน้องเขาแบบเรียกตัวเองว่าน้องแม็กตลอดเลยนะตั้งแต่ประกวดนางงามอ่ะ
เวลาพูแซวอีกแล้ว
สวัสดีครับผมมิมครับ
สวัสดีค่ะวากาอีนะคะที่เซนอะไรค่ะ
ลูกก็เป็นคนตามกระแสหนังเพลงซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนอัปเดตตัวเองเยอะไหม
เพลงอ่ะฟังเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นแบบเดี๋ยวนี้จะฟังเพลงแล้วทีเนี้ยไม่ค่อยรู้แล้วว่าเพลงเนี้ยชื่อเพลงอะไรหรือใครร้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตามถึงขั้นต้องแบบค้นหา แต่ตามเวลามันมีมาหน้าไทม์ไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราเป็นคนเสพทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับด้านบันเทิง
ใช่
อันนี้เป็น challenge หนึ่งที่เคยทำแล้วก็มีคนขอเข้ามาเยอะ ก็เลยเอากลับมาทำใหม่ หลายคนบอกเลยว่า challenge นี้มงไม่น่าพลาดอีฟ
ดี
เพราะจริงๆแล้วเราก็เคยได้แชมป์กับ challenge นี้มาก่อนตอน EP 1
ร้องเพลงตามภาพ My God
ยังไม่เคยเล่นใช่ไหมซึ่งเป็นการเอากติกาของ EP แรกกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง
จริงเหรอ
นั่นก็คือให้ร้องเพลงตามภาพศิลปิน
พังแล้ว โอ้ยกูชอบฟังเพลงคนนี้มากแม่งกูจำไม่ได้เลยเฮ้ยซิลิฟู โหแม่งเพลงบางทีเพลงมึงเยอะมากคิดไม่ออกเลยมึงนะนี่กูแม่งได้น้อยมากๆอะยังไม่ถึง10อะคิดดูดิ
ก็คือว่าเราจะมีภาพศิลปินขึ้นให้บนสไลด์ แต่ละภาพมีเวลา 12 วินาที เห็นปุ๊บร้องออกมาเลยเนาะ แต่ถ้าสมมติว่ามีกลุ่มศิลปิน ห้ามร้องเพลงของคนใดคนหนึ่งอย่างเช่นมี Seven Days ก็ต้องร้องเพลงของ Seven Days ห้ามร้องเพลงของหวายคนเดียวอะไรอย่างงี้ พอหมดเวลาปั๊บสไลด์จะเปลี่ยน
พันพันราตรีที่ไม่มีได้เจอใครๆไม่เคยได้ใจที่ไหน ไม่มีไม่มีไม่มี
ฮะ ไอ้นี่ไง ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
เฮเลเฮเลวังกา
เลฮันเลฮันเลวกะ
จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เฮเลเฮเลวังกาฮ่าฮ่าฮ่า
ฮุลลาฮุลลา ฮุลลาลาในทะเลฮุลเลฮุลเลเย่เย่ทุกเวลาฮุลลาฮุลลาใช่ปะวะ
จังหวะจะรัก ร้องไงวะร้อง
อ่า
ฝากเอาไว้ในกายเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง คอยความคิดถึงและห่วงใย วี
มาร้องไงนะใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ นี่ไงร้องแล้วไม่ได้หรอ ได้
I don't smoke any inside with you.
I don't smoke la you.
I don't smoke, but I'll go outside with you.
อันนี้วงอะไรอ่ะ ไม่ชอบตรงเขาแต่ร้องหนูร้องไม่เป็นอ่ะคิดถึงแต่ว้ายบอกกี้ว้ายว้าย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลย เขาเป็นใครอ่ะ
อ๋อ Three Man Down ใช่ปะวะใช่ป่ะน่าใช่แหละน่าร้องโอ้ยจำไม่ได้อะ
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับเพราะเขาร้อง cover
ฝนตกอีกแล้วคืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ไป
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม
เฮ้ยใครอ่ะหนูไม่รู้ น้องพี่ขอโทษ เพลงอะไรอ่ะ นี่หรือเปล่าเสียงเล็กๆของฉันมันดาวในใจ
ฟ้า ครับนั่นมันเอิร์ธภัทรวีใช่ไหม ท้องเธอ
เอ้ย โอ๊ยเพลงไม่ได้อ่ะหายไปเลยแต่รู้ว่าจะร้องเพลงอะไรแต่ว่ามันนึกไม่ออกอ่ะ
พี่ตัดแว่นให้หน่อยอะร้องยังไงนะ พี่ตัดแว่นให้หน่อยอะร้องยังไงอะอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยนว้าย
อุ๊ยอันนี้ยูฟังใน YouTube บีบอลเลยได้นะ อุ๊ย จ้าจ้าจ้าดิดาดา จ้าจ้าจ้าดิดาดาดา
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้อีกหน่อยอยากจะไม่ได้คอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้
ของ K-OTIC ที่เอา K-OTIC มา cover อุ๊ยอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
ไอ้นี่ได้ไหม เฮ้ยทำไมมันลืมอ่ะ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะมองฉัน
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา
ให้วันที่เคยมีเรา
แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายเอ้าแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง
ฉันยอมฉันชาใจ ช่วยมีเจ้าของแล้วไม่ให้ใครจีบไม่ให้มีแฟนไม่ฉันคงแย่ ช่วยให้ฉันมองไปตลอด like this all
อยู่คนเดียวงี้ดีจะตายยังมีใครให้ตายเชื่อ
อยู่คนเดียวดีจะตาย
อยากกลับไปร้องเพลงของโยบายทีเจก่อน อยู่คนเดียวนี่ดีจะตายอย่ามีใครให้ตายเชื่อ
คนนี้ไม่ได้
ไม่ได้
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากระดัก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 กระดา
มกรากุมภามี
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
คันหูไม่รู้เป็นอะไรเอาสำรีมาปั่น
คนต้องเล่นมกราเยอะแน่ๆผมเล่นนี่คันหัวไม่รู้เป็นอะไรนี่เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาเครื่องบินมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างใน
ข้างรักร้องยังไงนะ ข้างรักอะที่บีมันร้องอะแค่ยิ้ม ยิ้ม
ไปแล้ว
ของรักของรัก ของรักว่ายังไงอะ
แค่เพียงได้เห็นคนยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกที
อุ้ยเสียดายหนูจำเนื้อไม่ได้
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยดูไม่เคยเห็นหน้า
อาจจะเหมือนดังเอ้ยชูมือขึ้น
เหมือนว่าฉันนั้นมันก็ ขึ้นแล้วได้มา
น้องมาน้องอีก
เมื่อโอ้ยหนูก็ลอง โอ้ยงั้นหนูจำได้เมื่อ
อะไรนะแค่เพียงที่เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจมีค่ายดีมันมีท่าด้วย
อ๋อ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  no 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 อ๋อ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  no no no
Love again the get the line now the left Beyonce เนี่ย Beyonce ป่ะ Reach the line now
So crazy my baby ตื้อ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 โอ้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  no no อ่ะ
Who run the world girl Who runs the world girl
สู้เขาแล้วนึกไม่ออก
นี่อะไรอ่ะ ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวย
อยู่ๆใจก็ตึกตักก็ว่าเธอจะน่ารักก็จะสักพักอยู่ให้ผมรักรักรักขยับขยับเข้ามาได้ป่ะ
อยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็เพราะเธอน่ารักอยู่อยู่อยู่เข้ามาทักชวนให้ผมรักรักรักอยู่อยู่อยู่เข้ามาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยเจ๊ได้ได้เปล่า
Love I need somebody love
อยากหัวใจให้ love hey love นบัด now
บอกได้แค่ รักมากมายรักเธอ มากมาย
ชาชาดาดาชาชาชาดาดาเฮ้ เจ็บใจจนทนได้เข้าใจจนทนได้ก็เธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัว วงอะไรก่อนอันนี้ขอข้ามแล้วกันเพราะหนูไม่รู้
เฮ้ยไม่รู้
อุ้ย นี่ไง อันนี้
อานิบารุเลจง อีจง Replay replay replay
ลิงดิงดองลิงดิงดองลิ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 ง
ลิงดิงลองดิงลิงดองดิงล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 ิง
โอ้ย แม่ อุ้ย พี่ใบ มันนึกไม่ออกเลยอะ
แม่ตากร้องเพลงคนเดียวร้องอะไรนะ ที่แต่ที่หน้ากากหอยนางรมเอามาร้อง อ้ายนึกไม่ออกอะ
ได้เพียงฉันคือจะฉัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา
ใครโปรดพูดความจริงกับฉันยังใจน้ำเนื้อเนื้อเนื้อมันยังยังไม่ยังไม่ทราบกับเขา
บอกเลยฉันจะไปไม่ขวางทางใดรักในใจแม่จะมีอะไรกับเขาหรือยัง
ได้โปรดพูดความจริงในใจเออหนูลองได้ พี่ตังหนูขอโทษ
อันนี้ใครอ่ะดีเจพุทธหรอ ที่ร้องเพลงออกคันกูมะ
ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำใช่ปะวะใช่
ยกซ้ายยกขวาก้มต่ำใช่ก้มต่ำก้มต่ำเหมือนที่ใบเต้นอ่ะ
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโอเค
โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวาโอเค
ก้มต่ำไม่ได้หรอก้มต่ำก้มต่ำก็ไม่ได้หรอ แล้วป๊อกคนเดียวเขาไม่ได้ร้อง
ก้มต่ำร้องได้
ก้มต่ำสิจ้าก้มต่ำ
ไม่ได้
เลยพี่
ไป
ไอ อะไรนะ ก้มต่ำ
ไม่ทันแล้ว
ไลออนเฮ้ยโบกี้ไลออนเอ้ยทำไมมันลืมเดี๋ยว
อุ้ย บอกกี้ จำไม่ได้คิดถึงแต่ว้ายบอกกี้ว้ายว้ายไม่มีสติแล้ว ลงใจให้เธอ เอาไม่ตีก่อน
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปอยู่แทบไม่ไหว
ขอโทษนะคะที่คุณมองหน้าไม่ทราบว่าคุณมีปัญหาอะไร
แล้วคนนี้เขาร้องเพลงอะไรปะคอรี่บาบาพี่สติหายหมดแล้วไม่มีสมาธิแล้วสติหลุด
บังนะป๊อปปองกูหนอ กูต้องเงียบปากก่อนแล้วเพลงเขาจะได้ดังขึ้นมาไม่เลย
เยอะมากนะ
ใช่ นึกภาพ MV ออกแล้วแต่ว่า
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ภาพเธอยัง เหมือนเดิมไม่ต่าง
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดาอุ๊ย พี่ป๊า
นิกกี้มินาจ ไม่โอ้ พี่มันคิดไม่ทันมันไม่มีสติ
สากลก็คือแบบ bye bye เลย เวอร์เวอร์เวอร์มั่ว
เตอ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 เฮ้ยกระดาษดาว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 แซมกระดาวดาวดาวซึมาดานามานาฮามานานานา บูมลาบูบูมลาบูมเฮนันซูเปอร์เบด
เดินละอ๋อบอมเดินละเนาะอ๋อบอมเดินละบอมบลอมบอมบอมบอมเบลซุปเปอร์เบด พี่ต้องรู้เรื่อง
อาเกกาเกกากอมอาเกกาเกกากอมอาเกกาเกกากอนเจจาจืมาดืปังจืจี
อนาคอนดา อันนา เฮ้ยนี่บอกรักติดไซเรนก็ได้อะ ร้องไงวะ อุ้ยหายอุ้ย
บิวกินบิวกิน บิวกินเราฟังบ่อยมากบิวกิน
กีดกันอะร้องไง แปลไม่ออกก็หัวใจยังแปลไม่ออกที่เรามีกันเมื่อก่อน
กีดกันไงกีดกันกีดกันร้องยังไงเอาเพลง cover ได้ปะได้ยินไหม หัวใจฉันมันกำลังบอกนะ
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าเงินอยู่ได้ฉันจะฝ่าไป จะเดินด้วยผู้พานจะลืมซะฉันไม่หวั่นไหว
You are my everything.
จินตลาเหรอ อะไรอ่ะแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆหวานหวาน
ใครวะ จินตลาพูนลาภห้าคน แตงโมแตงเฮ้ยพี่ไม้
อะไรวะ โบค่ะใช่เจนค่ะหนูชื่อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไอ้นี่ซูเปอร์วาเลนไทน์ไม่ใช่ Butterfly Butterfly มารายงานตัว Butterfly
Butterfly มารายงานตัว Butterfly เพื่อนชอบร้องให้ฟัง Butterfly มารายงานตัว Butterfly
Butterfly มารายงานตัว Butterfly Butterfly มารายงานตัวใน Butterfly อู้อู้อู้
ตุ๊บมากแย่กว่าครั้งแรกอีกโอ้โห
ครั้งแรกมันยังมีศิลปินเก่ามาเยอะ
ใช่
คราวนี้คือเราว่าเราก็เลือกแบบที่แบบอ่ะทันกับกระแสหน่อย
ช็อตอ่ะ
มันช็อตจริงๆเรารู้จัก
ใช่รู้จักหมด
หมดเลยรู้จักหมดเลยทุกอันเลยแต่แบบมันนึกไม่ออกใช่ไหมนึกเพลงไม่ออก
มันยากพี่ไมค์มันแบบมันกดดันกับเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ว่ามงน่าจะลงที่ใคร
โอ้ยคนเดิมพี่อีฟใส่เพลง
คิดว่าเป็นอีฟใช่ไหม
คอสอนอสอต้องได้แน่ๆผมเก่งไม่ขนาดนี้แล้ว
ถ้าแบบแม็กกี้มีสติเยอะๆนะแบบเตรียมตัวมาดีคิดว่าล้มแชมป์ไม่น่ายาก ได้คะแนนเยอะเยอะเลย
นุกตัดทิ้งพี่แม็กอะมีสิทธิ์ที่จะเป็นศัตรู number one
ไม่แน่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่านางชอบฟังเพลงเหมือนกัน
ขยับหาง
เฮ้ยเมื่อกี้ดีร้องให้มันเบา
ห้า
ตอนนี้เราครบ 200,000 subscribe ใน YouTube แล้วนะจ๊ะ
เย้
แล้วก็ตามสัญญาที่เราบอกว่าเมื่อครบอีกแสน sub ก็คือเป็น 200,000 เราจะมีคลิป
ครับผม Q&A
รอบ 2 ใครที่ยังไม่เคยดูรอบแรก ไปตามหาดูได้เนาะเราทำไปแล้วหนึ่งรอบจะได้แบบเผื่อมีคำถามอะไรจะได้ไม่ถามซ้ำ
โอเคก็สำหรับใครที่คอมเมนต์กันมาเยอะว่าอยากจะดู Q&A ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้เยอะเลยละกัน อยากจะถามใครเจาะจงเป็นพิเศษหรือว่าจะถามรวมๆอะไรอย่างงี้ก็ระบุมาให้ชัดเจนเลยเนาะจะได้แบบไม่พลาดคำถามเนาะ
ก็คอมเมนต์กันได้ทั้ง YouTube นะครับผมแล้วก็ Facebook นะครับผม
ก็คือสามารถถามคนอื่นได้คือวันนี้เรามากันไม่ครบ
เดี๋ยวมีคนเข้าใจว่าอ๋อเหลืออยู่แค่นี้แล้วเหรอ
ใครที่ไม่ได้มาแล้วยังไม่รู้ตัวก็คือรู้ตัวได้จากคลิปนี้
ไม่ต้องรอสิ้นปีแล้ว
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ
ขอเต้นด้วยได้ป่ะขอเต้นด้วยได้ป่ะ
เฮ้ย ก็ไม่ได้อยากจะโชว์นะ เติร์ว่าเอาอย่างเงี้ยกูสาเซ็ตกล้องมา กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆเฮ้ย ให้วันที่เคยมี
เราพอแค่นี้ถ้าใครอยาก
เอาแค่นี้ถ้าอยากดูไปดูใน TikTok
มานะเธอนะเธอเขาฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
เลเลวกา
เลฮันเลฮันเลวกา
ที่นี่จ้าที่นี่จ้ามา เลเลวกา